สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องน้อยร้อยเรื่องจะพาไปทำกระเป๋าถักสะพายข้างผู้หญิงกันนะคะ ซึ่งนี่จะเป็น อี พี ที่สามแล้วค่ะ ตอน ทำสายกับดอกไม้นะคะ นี่ค่ะสายกระเป๋าจะทำแบบนี้ค่ะ แล้วลายสายเราจะทำเป็นเกลียวแบบนี้นะคะ
เริ่มกันเลยค่ะ ถักไปสามโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สามค่ะ เราจะเว้นช่องนี้ เราจะมาลงช่องนี้ค่ะ หนึ่ง นับด้วยนะคะ ให้ได้สี่ค่ะ สอง โดยเวลาเราถักเราจะถักให้เป็นวงกลมนะคะ สองค่ะ แล้วก็ลงช่องเดิมค่ะ สาม สี่ค่ะ เราจะถักทั้งหมดสี่โซ่นะคะ นี่ค่ะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ แล้วเราก็จะขึ้นแถวสองนะคะ ตรงที่ขึ้นแถวสองเราจะแทงลงไปตรงกลางระหว่างโซ่ค่ะ แล้วเราก็จะไปเกี่ยว นี่ค่ะ เราจะ เราจะเกี่ยวเอาขาของแต่ขาด้านหน้าของแต่ละโซ่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะมาเกี่ยวเส้นตรงนี้ อันนี้เราก็จะมาเกี่ยวตรงนี้ค่ะ ทำเลยค่ะ เสียบลงไปตรงกลางนะคะ แล้วก็จะมาเกี่ยว ขานี่ค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ อันที่สองเราก็จะไปเกี่ยวขา ด้านล่างอย่างนี้ค่ะ สาม เราก็จะไปเกี่ยวขาเหมือนกันค่ะ มันจะยากหน่อยเฉพาะแถวแรกนะคะ พอขึ้นแถวที่สองกับแถวที่สามเป็นต้นไปนี่ ง่ายค่ะ นี่ค่ะ สาม สอง สี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุกครั้งเราจะนับให้ได้ทั้งหมดสี่โซ่นะคะ อย่าให้เกิน หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ สี่โซ่นะคะ เราก็จะถักวนไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ
สายกระเป๋าใบนี้จะใช้ความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบแปด นิ้วหรือ สี่สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ พอถักครบสองเส้นเราก็จะพักไว้แล้วไปทำดอกไม้กันต่อเลยค่ะ เราจะเก็บปลายด้ายให้ยาวหน่อยเผื่อทำระบายนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ทำเป็นวงกลมห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่ขึ้นไปสองโซ่ค่ะ แล้วพันหัวเข็มค่ะ ทำเหมือนในภาพเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำไปจนครบ สิบสอง โซ่นะคะ แล้วก็ดึงรูดเลยค่ะ รูดให้แน่นเท่าที่จะทำได้นะคะ ส่วนรูตรงกลางเราไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ลูกปัดปิดตรงกลางเพื่อเป็นเกสรอยู่แล้วค่ะ ถักให้ติดคันค่ะ แล้วปลดออกไปเลยนะคะ ไม่ต้องขึ้นขาค่ะ แล้วไปเกี่ยวขาแรกด้านล่างนะคะ แล้วก็ปลดออกไปเลยนะคะ ไม่ต้องขึ้นโซ่ค่ะ ไม่ต้องขึ้นขาใดๆนะคะ แล้วถักไปสามโซ่ค่ะ เว้นสองขานะคะ หนึ่ง สอง ไปลงขาที่สามค่ะ เกี่ยวไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักสามโซ่ค่ะ เว้นหนึ่งขาไปลงขาที่สองค่ะ ปลดออกไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถักสามโซ่ค่ะ เว้นสองค่ะ ไปลงขาที่สามค่ะ ถักสามโซ่ เว้นหนึ่งค่ะ ส่วนช่องสุดท้ายเราจะไปเกี่ยวกับขาแรกที่เราเริ่มเกี่ยวนะคะ เราจะถักได้ทั้งหมดห้าช่องแบบนี้ค่ะ สาม สี่ ห้า ค่ะ ตัดต่อเพื่อเปลี่ยนสีได้ค่ะ พันหัวเข็มแบบนี้นะคะ ถักลงไป ในช่องทั้งหมดหกครั้งค่ะ พันหัวเข็มแบบนี้นะคะ ส่วนอันที่เจ็ดเราจะไม่พันหัวเข็มลงธรรมดาในช่องเดียวกันนะคะ แล้วก็ลงช่องถัดไปเลยค่ะ พันหัวเข็ม แต่ละสีเราจะทำสีละช่องครึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันที่เจ็ดเราจะลงธรรมดาแบบนี้นะคะ ทุกช่องทำเหมือนกันหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็อันสุดท้าย เราก็จะเกี่ยวด้ายแล้วก็ปลดออกไปเลยนะคะ ไม่ต้องขึ้นขาค่ะ ส่วนความยาวของเชือกเราก็เผื่อด้ายยาวหน่อยนะคะ เผื่อทำระบายค่ะ ใช้เข็มเกี่ยวด้ายลงไปด้านหลังของดอกไม้นะคะ รูดตรงกลางให้แน่นค่ะ แล้วใช้เข็มเกี่ยวด้ายขึ้นไปตรงกลางเลยค่ะ ใส่ลูกปัดค่ะ แล้วเกี่ยวด้ายกลับลงไปที่เดิมเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปตามต่อกัน อี พี ที่สี่เลยค่ะ ตอนประกอบสายกับดอกไม้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องน้อยร้อยเรื่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ